ก็โอเคครับอยู่ผมในช่อง KUY นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมแจกรหัสนี้นะผมนี่รหัสนี้ผมซื้อมาในราคา 299 บาทนะผมเป็นรหัสที่ มี โยรุเล็กนะผมนี่บอกเลยมาร์ทยังไม่สามารถใช้ได้ทั้ง2 skill นะผมแต่ว่าสามารถใช้ได้แล้ว skill หนึ่งนะผมขาดอีกแค่ประมาณ 51 นะครับผมนะประมาณอีก51 mastery นะผมในการใช้ skill ที่2นะผม skill หนึ่งก็จะประมาณนี้เลยครับผมพุ่งไปด้านหน้าแบบนี้นะผมนี่ ครับผมคล้ายๆ skill โยรุแบบ ปกติเลยนะผม นี่ สำหรับใครที่อยากได้รหัสนี้นะผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้และก็ไปกดติดตามช่อง PRB Channel ด้วยนะผมนี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ไว้นะครับผมเอาไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะผมนี่ ก็จะเป็นภาพประกอบนะผม นะ โอเคแล้วก็ไปดูคลิปล่าสุดของเขานะผมนะ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะถ้าผู้ติดตามเขาถึง100เมื่อไหร่นะผมเดี๋ยวผมจะมาแจกรหัสนี้เลยนะผมท่านผู้ชม โอเคงั้นคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผมทุกคน